เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Become a Legend เป็น อี พี ที่ สิบเก้า กันแล้วครับผมก็โอเค ในคลิปนี้ก็ยังอยู่กับทีมอัลเมเรียเหมือนเดิมนะครับ ก็อัปเดตตารางคะแนนกันสักหน่อยนึงกันผมเองก็ไม่ได้เล่นมาตั้งนานแล้ว จากคลิปที่แล้วนะ อันนั้นก็น่าจะเป็นคลิปดอง โอเค ตารางในคะแนนณปัจจุบันของอัลเมเรียครับอยู่อันดับที่ สิบสาม เนาะโอเคนัดต่อไปเนี่ยก็จะอืมเล่นพวกนี้แล้วกัน
Okay.
คลิปที่แล้วผมผมบอกว่าเออจะจะย้ายทีมใช่ไหมจะย้ายทีมแบบครึ่งจบครึ่งฤดูกาลไม่ย้ายทีมเลยเออผมเปลี่ยนใจแล้วนะ ก็จะเล่นให้มันแบบจบฤดูกาลเลยโอเค ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ด้วยกันนะครับไปลุยไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วก็อาจจะ
Okay.
<coughs> มาได้ก็ฟาวเลย ชื่อก็ไม่ขึ้นเว้ยโอเคส่งกลับมาโอ้โหกลับตัวผิดจังหวะไปหน่อยจริงๆกะเรียบร้อยฟาวครับเป็นทางฝั่งอเมเรียแล้วโดนเหลืองครับกาเซียเจ็บหน้าเกลียดไปหน่อยนะแย่งกลับมาได้
Okay.
<coughs> อืมขออภัยด้วยฮะกินบอลแล้วมาที่เพื่อนยังได้อยู่ฮะเป็นลูกเต็มมุมของอเมเรียโอ้โหโดนกัดออกมายังไงยังไงมาจังหวะนี้โยนมาแล้วมุงสกัดออกมาได้แต่ยังเป็นบอลของเอสปันยอนอยู่อ้าวแล้วลงไปช่วยฮะแล้วได้บอลเอาโอ้โหแม่งทะลุช่องไม่ได้โอ้กูไปขอบอลแล้วทำบอลเสียเฉยเลยมาได้ อ้าว กูไปส่งติดเฉยเลย แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อย โอ้โห แม่ง โอ้โห ความผิดกูเลยอย่างนี้ โอ้ เอสปันยอนนะ ยิงขึ้นนำจากสตูเนียในทีที่ เท่าไหร่ไม่รู้โหแต่แม่งยิงสวยโอ้โห ผมไปเสียบอลแล้ว เอ้ยแต่ต้องชมแม่งยิงสวยจริง ไปส่งติดอ่ะ โอ้โห แม่งโดนเปลี่ยนตัวออกแน่ๆเลย ไม่ต้องสืบนะ เดี๋ยวไปเจอกันเกมต่อไปเลยนะครับ นัดต่อไปครับในศึกโกปาเดเลนะฮะ สเปนิสครับเฮียไปเรียกชื่อเต็มแล้วไม่ได้ลงนะ ก็กดข้ามไปโอเคแม่งตกรอบต่อไปโอ้โห
Okay.
เจอมัดริดว่ะ
บ้าเปล่าเนี่ย
ลงสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริง โอ้โหเหี้ยแพ้ห้านัดติดต่อกัน โอ้โห เอาความมั่นใจมาจากไหนวะโค้ชมึง มึง โอ้โห โอเค ไป เข้าเกมดีกว่า ไม่ต้องพูดมากแล้ว โอเค ก็พยายามจะเล่นให้ดีที่สุดนะนะผม ถ้าใครเออช่วงนี้เบื่อเกมบอลก็ขออภัยด้วยกันโอ้โหลง ลงถี่มาก เดี๋ยวก็ Dream League เดี๋ยวก็มา Become a Legend เดี๋ยว Dream League เนี่ยเดี๋ยวต้องหาคอนเทนต์แล้วล่ะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะนะ
Okay.
ขออภัยแล้วที่ช่วงนี้เออไม่ไม่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ ก็ ปกติจะลงกะกะจะลงถี่นี่แหละ เป็นคนละโยกก็พยายามจะพากให้เสียงมันไม่มีเงียบนะ ถึงเงียบก็มีมีเพลงฟังอยู่แล้วนะ โอ้โห มันยิงช้า เอาฮะ ชาบีลองลองโซ่ ชาบี ตรงที่ชาบีท่านเดินโดนสกัดออกมาได้ เป็นบอลของอาเมเรีย ตรงที่กองกลางฮะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า มาเซโล มาเซโล เอ้า มาตรงผมไม่ เอาหลุดเดียว แล้วจิ้มลูกนี้โอ้โห จริงลูกนี้เบาเกินไปโอ้โหแม่งไปแย่งเพื่อนนะ เราหมดเวลาเสมอไปศูนย์ศูนย์เก็บแต้มได้ฮะจากทีมใหญ่ โอ้ น่าเสียดายเมื่อกี้ถ้าไม่แย่งเพื่อนน่าจะชนะละมั้งโอเคแมตช์สุดท้ายเจอกับเซบีย่านะ โอเค ก็ให้ดูแบบเต็มเกือบเต็มเกมเลยนะแต่ละนัดเอ้ยแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะนะให้ดูว่าการเล่นกากาของผมเป็นไง เก่ง เก่งแล้วไง จริงไหม เฮ้ย แย่งดิแย่งดิ สวยฮะแย่งบอลมาได้ ลุกยิงลูกนี้เรียบร้อยหนึ่งต่อศูนย์โอ้โห CewRiTo ฮะหนึ่งต่อศูนย์เอาไปเลยขึ้นนำโอ้โหแม่งกว่ายิงได้โอ้โหหลายคลิปแม่งหลายคลิปจริงๆ ประตูแรกฮะในรอบหลายเกมเลยฮะของอัลเมเรีย แล้วกลับตัวมันแล้วโหจะจริงจริงๆจะส่งให้เพื่อนก็ได้นะแต่ผมเลือกจริงๆดีกว่า โอ้โหมงมาสวย แล้วเปิดมาลูกนี้โอ้โหไม่มีใครแล้วยิงทีเรียบร้อยสองต่อศูนย์โอ้โห สุด สุดๆไปเลยฮะลูกนี้จากไอ โอ้โหแม่งกูไม่อ่านชื่อมึงฮะ โอเคกัปตันทีมแล้วโอ้โหยิงมาลูกนี้กูไม่ได้แอสซิสต์แต่มีส่วนร่วมฮะเปิดมาลูกนี้แล้วจนกลับมาได้แต่ยังเข้าทางกัปตันทีมอัลเมเรียฮะ โหแม่งกินแรงผมมากเลยครึ่งแรก แล้วหลบมาจากวันนั้นแล้วยิงโอ้โหขาตายไล่ขึ้นมา หนึ่งต่อสองเซบีย่าก่อนหมดครึ่งแรกจากการยิงของอิบราโบลอิอิโบลาอิโบลาดูจังหวะนี้ หลบมาแล้วจริงโอ้โหขาตายผู้รักษาประตูของอัลเมเรีย โอ้ข้าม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  อย่า อย่าไอ คอนด็อกเบียโอ้โห ไม่เหนื่อยแล้วอ่ะ น่าจะวิ่งไม่ได้แล้ว วิ่งไปก็อ้าว
บ้าเปล่าเนี่ย
สองสองโอ้โหคอนด็อกเบีย แม่ง ยังไม่ทันพูดจบเลย สองสองไปแล้วดูดิอะไรยังไงเนี่ยโอ้โหมงสกัดมาแล้วมงไกลโอ้โหมงไกลมงนอกกรอบเข้าไปเลยฮะ คอนด็อกเบียเสมอน่าจะเสมอแหละโอ้โห แม่ง ช่างแม่งเสมอไปก็เออ พอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนัดต่อไปโหแม่ง spoil เลยติดทีมชาติญี่ปุ่นอีกแล้วเจอกับ North Korea ลีเนีย โอเคนัดนัดคลิปต่อไปก็น่าจะเล่นหน้านี้นี่แหละ โอเค ใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ใครใจดีมากๆครับก็ฝากกด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมไปละไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ